ทีนี้อรหังโดยความหมายที่สองก็คือทรงทำลายข้าศึกคือกิเลสนะ ข้าศึกแต่เป็นข้าศึกภายในใช่ไหม คำว่าข้าศึกนี้เพราะ บุคคลใดที่นำมาซึ่งความเสียหายนำมาซึ่งความชิบหายให้แก่ ฝ่ายตรงข้ามถ่ายเดียวผู้นั้นเรียกว่าข้าศึกหรือศัตรูนั่นเองใช่ไหม ธรรมะใดก็ตาม สิ่งใดก็ตามเกิดขึ้นแล้วทำลายใจ ทำให้ใจเสียหายทำให้ใจถูกประทุษร้ายสิ่งนั้นเรียกว่าข้าศึก ในที่นี้เป็นชื่อของกิเลสเป็นชื่อของสิ่งที่เศร้าหมองนั่นแหละ พระพุทธเจ้าเนี่ยทำลายสิ่งที่เป็นเหตุให้ใจของพระองค์เนี่ยเศร้าหมองโดยเด็ดขาดโดยไม่มีส่วนเหลือเพราะว่า กิเลสเนี่ยทำความเสียหายให้ คำว่าทำความเสียหายเนี่ยนะกิเลสถ้าเกิดขึ้นทำความเสียหายแก่ประโยชน์ในโลกนี้ด้วย กิเลสเนี่ยทำความเสียหายแก่ประโยชน์ในโลกหน้าด้วย กิเลสถ้าเกิดขึ้นทำความเสียหายแก่ประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ คือโลกุตระประโยชน์หรือประโยชน์ที่เป็นมรรคผลนิพพานด้วยนะ เพราะกิเลสเนี่ยเกิดขึ้นสร้างความเสียหายให้แก่ประโยชน์ตนให้แก่ประโยชน์ท่านให้แก่ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเพราะกิเลสคือโลภะโทสะโมหะเนี่ยเป็นข้าศึกภายในเป็นศัตรูภายในเป็นเพชฌฆาตภายในเป็นผู้ทำลายภายในเป็นอมิตรภายในเนี่ยนะถ้าเขาเกิดขึ้นเขาทำลายสภาพจิตเหล่านั้นโดยปี้ป่นไม่มีส่วนเหลือเหมือนกับไฟถ้าไฟเกิดที่ไหนก็จะทำลาย สถานที่นั้นๆทำให้ที่นั้นๆเนี่ยเสียหายย่อยยับป่นปี้ไฟทำให้ปราสาทราชวังปราสาทราชวังก็จะเสียหายจำกล่าวไปใหญ่ถึงสิ่งอื่นเพราะกิเลสเหล่านี้ก็เหมือนกันถ้าเกิดขึ้นในจิตใจของผู้ใด ก่อความเสียหายก่อความชิบหายให้แก่ผู้นั้นอย่างมากมายมหาศาลเนี่ยนะคิดดูนะเหล็กใหญ่ๆโตๆเหล็กอันนั้นเนี่ยไม่น่าเสียหายเลยนะแต่สนิมเข้าไปพักเดียวเท่านั้นนะ ก่อความเสียหายให้เหล็กเหล่านั้นเนี่ยไม่มีส่วนเหลือเหล็กนั้นถึงความเป็นเหล็กใช้ไม่ได้ฉันใดสภาพจิตของผู้ใดถ้าราคะโทสะโมหะเข้าไปทิ่มแทงเข้าไปเสียดแทงเข้าไปทำลายก็จะทำให้จิตใจของผู้นั้นเร่าร้อนกระวนกระวายกิเลสเหล่านั้นเป็นสมุทัยสัจเป็นเหตุเกิดในภพใหม่เพราะกิเลสนั่นแหละเพราะโลภะมีโทสะมีโมหะมีนรกจึงมี อสุรกายจึงมีสัตว์เดรัจฉานจึงมีปิติวิสัยจึงมีถ้าหากว่าไม่มีกิเลสไม่มีโลภะโทสะโมหะภายในเนี่ยนรกไม่มีหรอกกำเนิดสัตว์เดรัจฉานก็ไม่มีอบายทุคติวินิบาตนรกไม่มีโดยประการทั้งปวงแต่เพราะกิเลสมีนี่แหละ วัฏทุกข์ทั้งหลายเหล่านั้นจึงมี เพราะกิเลสมีนั่นแหละจึงทำให้บุคคลทั้งหลายเย่อหยิ่งถือตัวดูหมิ่นดูแคลนจองหองต่างๆเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นในสภาพจิตของเขาทำให้กิริยาอาการทำให้คำพูดกายกรรมวจีกรรมการยืนการเดินการนั่งการนอนกลายเป็นบุคคลที่น่ารังเกียจไปเลยก็เพราะสภาพจิตที่เป็นบาปนั่นเอง